แกะ The Seven Stone เวอร์ชันพิมพ์หนึ่งแบบไม่ใช่พรีออเดอร์ ที่เห็นคือสวยยันกล่องพัสดุ กล่องหนามาก แพ็คมาอย่างดีมีโฟมบุสำหรับหนังสือโดยเฉพาะ เปิดกล่องมาก็จะเจอ Apola Ticket เขาให้เก็บไว้ใช้สิทธิพิเศษในอนาคต ต่อไปเป็นซองจดหมาย ในนี้มีที่คั่นหนังสือลายเดียวกับขอบหนังสือเลย และยังมีการ์ดสุ่มที่มีทั้งหมด 3 ลาย เราได้ลายรถดอกไม้ สวยมากๆ รายละเอียดเนี่ยดีมาก ไปกันต่อที่หนังสือ โอ้โห สวยมาก สวยมากๆ สวยสุดๆ เป็นหนังสือปกแข็งที่มีการพิมพ์นูน เล่นสี เล่นลาย เล่นกราฟิกแบบสวยตาแตก ดูรายละเอียดของปกนี่สิ เกินไปมากๆ สันหนังสือนี่ยังเท่ ด้านหลังอะเล่นแสงเงาทำให้ดูมีมิติ สวยเกินบรรยาย ขอบหนังสืออะมีโลมาซ่อนอยู่สองตัว แล้วก็เป็นเหมือนลายน้ำที่ตกลงมา สวยมากๆ ไปดูข้างในเล่มกัน สวยทุกหน้าจริงๆ ข้างในเนี่ยพิมพ์สี่สีแล้วมีภาพประกอบเยอะมาก แบบเต็มอิ่ม ทุกหน้าเนี่ยสวยหมด นี่เราพูดคำว่าสวยไปกี่คำแล้วเนี่ย เป็นหนังสือที่คุ้มค่าคุ้มเกินราคามากๆ เหมาะแก่การดองจริงๆ เพราะว่าแค่มีไว้ครอบครองเนี่ยก็ทำให้ชั้นหนังสือของเรามีความพิเศษยิ่งกว่าเดิม อ้าว เพิ่งเห็นแผนที่หน้าสุดท้าย เวอร์วังมาก เราว่า The Seven Stone เล่มเนี้ย เป็นหนังสือที่สวยที่สุดของเราเล่มหนึ่งเลย